การฉีดวัคซีนให้กับเด็กนักเรียนนะคะอายุ 5-11 ปีค่ะ กระทรวงสาธารณสุขนะคะมีการเดินหน้าเรื่องของการเตรียมฉีดวัคซีนชนิดไฟเซอร์ค่ะให้กับเด็กอายุ 5-11 ปี โดยจะมีการเริ่มฉีดในปลายเดือนนี้เป็นต้นไปนะคะพร้อมกับแนะนำผู้ปกครองให้สังเกตอาการของบุตรหลานหลังการรับวัคซีนค่ะ โดยทางด้านของอธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะบอกว่าวัคซีนไฟเซอร์สำหรับเด็กอายุ 5-11 ปีที่จะมีการฉีดล็อตแรกจำนวน 300,000 โดสตอนนี้เดินทางมาถึงไทยแล้วนะคะโดยจะมีการส่งวัคซีนแล้วก็เอกสารให้กับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ตรวจสอบคุณภาพจากนั้นจะมีการส่งไปยังจุดฉีดกระจายทั่วประเทศค่ะสำหรับวัคซีนที่เหลือจะมีการทยอยส่งทุกสัปดาห์จนครบ 3.5 ล้านโดสภายในไตรมาสแรกโดยวัคซีนสูตรเด็กอายุ 5-11 ปีนะคะจะฉีดคนละ 0.2 มิลลิลิตร 1 ขวดจะฉีดได้ 10 คนค่ะซึ่งจะมีข้อดีก็คือสามารถเก็บในอุณหภูมิ 2-8 องศาเซลเซียสได้นานขึ้นเป็น 10 สัปดาห์หลังเปิดใช้แล้วต้องฉีดให้หมดภายใน 2-6 ชั่วโมงขณะที่การฉีดเด็กทั่วไปที่โรงเรียนจะใช้ระบบเดียวกับการฉีดเด็กมัธยมค่ะสำหรับฉีด 2 เข็มห่างกัน 8 สัปดาห์ส่วนเด็กที่มีโรคประจำตัว 7 กลุ่มโรคก็คืออ้วนทางเดินหายใจเรื้อรังหัวใจหลอดเลือดไตวายเรื้อรังมะเร็งภูมิคุ้มกันต่ำเบาหวานและก็โรคทางพันธุกรรมทั้งกลุ่มอาการดาวเด็กที่มีภาวะบกพร่องทางระบบประสาทรุนแรงและเด็กที่มีพัฒนาการช้าค่ะโดยจะต้องไปฉีดที่โรงพยาบาลระยะห่างสามารถอยู่นานได้ถึง 12 สัปดาห์แต่ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของกุมารแพทย์ที่เป็นผู้รักษาทางนี้การฉีดวัคซีนให้กับเด็กยังเป็นไปตามความประสงค์ของผู้ปกครองนะคะไม่มีการบังคับถ้าหากผู้ปกครองบอกว่าไม่พร้อมจะฉีดหรือไม่ฉีดบุตรหลานเนี่ยแพทย์เจ้าที่ไม่สามารถบังคับฉีดได้ ขณะที่ทางด้านของศาสตราจารย์นายแพทย์สมศักดิ์โล่เลขาประธานราชวิทยาลัยจุฬากุมารแพทย์แห่งประเทศไทยนะคะบอกว่าเด็กที่ติดเชื้อโควิด -19 พบว่า 98% มักไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยถึงแต่มีความจำเป็นต้องฉีดวัคซีนโดยเฉพาะเด็กที่มีโรคประจำตัวค่ะเพื่อป้องกันอาการรุนแรงแล้วก็เสียชีวิตและก็ลดกลุ่มอาการอักเสบหลายระบบส่วนผลข้างเคียงหลังการฉีดนะคะในกลุ่มเด็กอายุ 5-11 ปีจากข้อมูลอย่างประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะที่ฉีดเด็กไปแล้ว 9 ล้านคนอาจพบอาการปวดบวมแดงบริเวณที่ฉีดอาการไข้จะมีน้อยกว่าเด็กที่อายุโตแล้วนะคะแต่อาการทั้งหมดคุณหมอบอกว่าจะหายไปได้ภายใน 2 วันอาการกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบพบแค่ 11 คนแต่ไม่รุนแรงแล้วก็สามารถรักษาหายได้ทั้งหมดทั้งนี้ในประเทศอังกฤษและก็ออสเตรเลียนะคะบอกว่าจะมีการกำหนดฉีดเนี่ยให้กับเด็กเนี่ยห่างกันประมาณ 8 สัปดาห์เนื่องจากภูมิคุ้มกันสูงขึ้นผลข้างเคียงน้อยลงอาการกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบยิ่งน้อยลงจนแทบจะไม่มีเลยการฉีดในโรงเรียนจึงแนะนำควรห่างกัน 8 สัปดาห์ส่วนเด็กที่มีโรคประจำตัวและก็กลัวว่าจะติดเชื้อก่อนแนะนำประมาณ 4 สัปดาห์แต่ไม่ควรจะเร็วกว่านั้นนะคะเพราะอาจจะมีผลกับเด็กซึ่งจากข้อมูลพบค่ะว่าประเทศไทยเรานะคะมีเด็กอายุ 5-11 ปีประมาณ 5 ล้านคน ในจำนวนนี้ค่ะมีโรคประจำตัว 7 กลุ่มโรคประมาณ 900,000 คน ซึ่งการฉีดวัคซีนในเด็กที่มีโรคประจำตัวต้องเป็นไปตามความสมัครใจของผู้ปกครองและก็แพทย์ โดยคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดและก็กรุงเทพจะมีการบริหารเรื่องของการฉีดวัคซีน นะคะในกลุ่มเด็กที่มีโรคประจำตัวอายุ 5-11 ปีนะคะรวมไปถึงจำนวนวัคซีนที่ได้รับการจัดสรรและความพร้อมของบุคลากร รวมถึงกุมารแพทย์ที่จะให้การดูแลเด็กแต่ละจังหวัดอย่างใกล้ชิด ซึ่งหลังการฉีดวัคซีนมีการฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะบอกว่าให้สังเกตบุตรหลานค่ะถึงอาการความผิดปกติหลังการฉีด ซึ่งหากมีอาการเหล่านี้นะคะพ่อแม่ผู้ปกครองจะต้องพาเด็กนำส่งโรงพยาบาลใกล้บ้านเพื่อประเมินอาการ อาการแรกก็คือกลุ่มโรคหัวใจในช่วง 2-7 วันได้แก่อาการเจ็บหน้าอก หายใจเร็ว เหนื่อยง่าย ใจสั่น อาการที่2นะคะก็คือไข้สูงมากกว่า 39 องศาเซลเซียส ปวดศีรษะรุนแรง อาเจียน กินไม่ได้ ซึมหรือไม่รู้สึกตัว ซึ่งทั่วประเทศตอนนี้นะคะจะมีแพทย์ที่เป็นกุมารแพทย์อยู่กว่า 2,000 คนค่ะ ที่จะคอยดูแลเด็กๆ ที่จะฉีดวัคซีนตั้งแต่อายุ 5-11 ปี ฉะนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองที่พาบุตรหลานไปฉีดวัคซีนนะคะ ในช่วงวัยนี้เนี่ยให้สังเกตอาการบุตรหลานให้ดีนะคะ หลังจากเข้ารับการฉีดวัคซีน สำหรับการเริ่มต้นฉีดวัคซีนนะคะ ในเด็กเนี่ยคาดว่าจะเริ่มต้นฉีดได้นะคะ ในวันที่ 31 มกราคมนี้ค่ะ โดยจะเริ่มต้นที่สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี ซึ่งจะเป็นการฉีดเพื่อทดสอบระบบ โดยก่อนมาฉีดก็จะมีการโทรศัพท์ให้ข้อมูลกับผู้ปกครอง สอบถามเรื่องของความสมัครใจ ซึ่งหลังฉีดก็จะมี QR code นะคะ ให้พ่อแม่เนี่ยประเมินเรื่องของผลข้างเคียง และให้ความรู้การดูแลหลังฉีด ซึ่งหากมีผลข้างเคียงนะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถเด็กพาไปเข้ารับการบริการที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน หรือจะติดต่อสอบถามยังสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE และสายด่วน 1415 นะคะ ซึ่งจะมีการจัดระบบทางด่วนในรายที่สงสัย รวมไปถึงในเด็กกลุ่มที่มีอาการรุนแรงเพื่อเข้ารับการดูแลค่ะ